ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังรายงานว่า ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเตรียมขยายสัญญากับอีธาน เอ็นวาเนลี่และไมลูอิส สเกลี่สองดาวรุ่งพุ่งแรงของทีม หลังจากทั้งคู่เพิ่งโชว์ฟอร์มสุดยอดพร้อมทำประตูได้ในเกมที่อาร์เซนอลถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังดำเนินการขยายสัญญากับไมลูอิส สเกลี่และอีธาน เอ็นวาเนลี่สองดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ หลังจากที่ทั้งสองดาวรุ่งโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงครับยิงคนละ1ประตูในเกมที่อาร์เซนอลถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้5-1 โดยทางด้านไมลูอิส สเกลี่นั้นยิงได้ในนาทีที่ 63 ส่วนอีธาน เอ็นวาเนลี่ลงมาเป็นตัวสำรองครับแล้วยิงได้ในช่วงทดเวลาเจ็บ ทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นั้นกล่าวว่าการเจรจาเริ่มต้นขึ้นแล้วและจะดำเนินต่อไปหลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะนั้นปิดตัวลง ไมลูอิส สเกลี่ของอาร์เซนอลครับลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 19 นัดและทำได้ 1 ประตู ในขณะเดียวกันครับอีธาน เอ็นวาเนลี่ในวัย 17 ปีของอาร์เซนอลนั้นลงเล่นไปแล้ว 22 นัดและสามารถยิงได้ถึง 7 ประตู